อ่าวันนี้จะพาไอติมไปว่ายน้ำ
เอาอุ้ยแม่ ตีมจะอยู่นิ่งๆดิ วันนี้ได้แผลแล้วนะ เอ้ย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่องกลมกิตเกม เราจะพาทุกคนมาสนุกไปกับการพาลูกหมาของเราไปว่ายน้ำครั้งแรกที่เพชรพาราไดซ์ที่พุทธมณฑลสายสอง วันนี้เราก็จะไปเพชรพาราไดซ์นะ จะพาไอติมไปว่ายน้ำ แล้วก็เพชรพาราไดซ์เนี่ยก็ อยู่ที่ถนนบรมราชชนนี อยู่ประมาณพุทธมณฑลสายสองติดถนนใหญ่ทางด้านซ้ายมือ ทางจะวิ่งไปทางนครปฐม ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับพาสัตว์เลี้ยงไปทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะการว่ายน้ำ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างทั้งสุขภาพร่างกายและจิตใจให้กับลูกสุนัขของเรา สถานที่นี้มีสระว่ายน้ำที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสำหรับสุนัขทุกขนาด ตั้งแต่ลูกสุนัขตัวเล็กถึงสุนัขพันธุ์ใหญ่ และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัย การพาลูกสุนัขมาที่นี่เป็นประสบการณ์ที่ดีของไอติม เพราะนอกจากสระว่ายน้ำที่สะอาดและปลอดภัยแล้ว ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เช่น พื้นที่ให้น้องหมาวิ่งเล่น พื้นที่สำหรับเจ้าของได้นั่งพัก มีบริการคอร์สเรียนของสุนัขต่างๆ และบริการโรงแรมของน้องหมาที่เราสามารถนำไปฝากได้เวลาเรามีธุระหรือเราไปเที่ยว ก่อนที่จะเริ่มการว่ายน้ำ เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม สำหรับลูกสุนัขการสวมเสื้อชูชีพเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
ขาก็จะสั่นๆนิดนึง <laughs>
แม้ว่าหมาบางตัวจะว่ายน้ำเก่ง แต่เสื้อชูชีพจะช่วยเพิ่มความปลอดภัย และลดความกังวลสำหรับเจ้าของ ถ้าเราไม่มีชูชีพของน้องหมา ที่เพชรพาราไดซ์ก็มีบริการให้เช่าชูชีพครั้งละ ห้าสิบ บาท เราแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการให้ลูกสุนัขค่อยๆทำความคุ้นเคยกับการเล่นน้ำ โดยให้เขาเดินเล่นขอบสระหรือสัมผัสน้ำเบาๆ เพื่อให้ลูกสุนัขไม่รู้สึกกลัวหรือตกใจ จากนั้นค่อยๆพาเขาลงสระว่ายน้ำอย่างช้าๆ สำหรับไอติมแรกๆก็ดูกลัวในการลงไปสระน้ำและว่ายน้ำ เพราะยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่เมื่อเริ่มคุ้นเคยเขาก็เริ่มว่ายน้ำได้อย่างสนุกสนาน การว่ายน้ำเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับสุนัข เพราะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและระบบหัวใจได้เป็นอย่างดี
มันเหมือนจำปาเวลาม้าแข่งเห็นไหมครับเขาจะใส่เนี้ยเพื่อให้ม้ามองตรง
ครับ อ๋ออ่าครับ
ไม่ไม่ออกซ้ายออกขวา อันนี้เหมือนกันฮะกันไม่ให้เขา
อ๋อกันไม่งั้นก็จะตะลุยจะขึ้น
อ่า อ่าเขาขึ้นข้างๆ วันนี้พอเดี๋ยวพอเขารู้แนวแล้วอีกหน่อยเนี่ยเขาก็จะพอเราปล่อยเขาว่ายเขาก็จะว่ายอย่างนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเราก็ต้องหัดให้มีเลี้ยวมีอะไรครับ
อ๋อ
นี่ ถอยรอบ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  กรรมการถอยรอบ
นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ดีในการช่วยลดพลังงานในตัวสุนัข โดยเฉพาะลูกสุนัขที่มีพลังงานเยอะอย่างเบลเยียมมารินัว การได้ออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำยังช่วยลดความเสี่ยงของปัญหาข้อต่อในอนาคตอีกด้วย อย่างไรก็ตามสำหรับลูกสุนัขที่ไม่เคยลงน้ำมาก่อน อาจจะต้องให้เวลาสักพักในการปรับตัว แต่ถ้าได้รับการฝึกฝนและสร้างความมั่นใจ ลูกสุนัขของคุณก็จะชอบว่ายน้ำได้ในที่สุด นอกจากนี้เรายังได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของลูกสุนัข และการฝึกว่ายน้ำให้สุนัขเบื้องต้นอีกด้วย ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเจ้าของที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงสุนัข ทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำให้พามาบ่อยๆ เพื่อให้ติมคุ้นชินกับน้ำ ในตอนท้ายของวันนี้ก็รู้สึกประทับใจกับประสบการณ์ครั้งนี้มาก การได้เห็นลูกสุนัขของเราว่ายน้ำอย่างสนุกสนานและมีความสุข ค่าใช้จ่ายในวันนี้ก็มีค่าบริการว่ายน้ำของไอติม หนึ่งชั่วโมง หกร้อย บาท และค่าเช่าชูชีพ ห้าสิบ บาท ซึ่งค่าว่ายน้ำจะรวมถึงค่าเจ้าหน้าที่ที่มาสอนดูแลไอติมตลอด หนึ่งชั่วโมง รวมถึงอาบน้ำเป่าขนให้เรียบร้อยหลังจากว่ายน้ำเสร็จ ซึ่งเราต้องเตรียมแชมพูอาบน้ำและผ้าเช็ดตัวของสุนัขมาเอง สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกลมกิตเกม เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวและกิจกรรมสนุกๆแบบนี้อีกครับ ขอบคุณที่รับชมครับ
ไม่ นี่ก็จะไม่จะไม่
เก่งมาก
นี่ไม่ต้องซูมเนาะเพราะเดี๋ยวเธอไปซูมได้เนาะเธอไปซูมเนาะ
ได้จะตัวก็ได้
เนาะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย หน่อยแล้วเข้าโค้งก็ดี ตรงนี้ได้เข้าโค้งได้ไม่ได้ ว่าเห็นไปหลังต่อยขนาดนี้นะ เราต้องให้ขาอะไร ดีมากเก่งลูกเก่งมาก ดีมาก เออ
เออ เออ